สวัสดีครับวันนี้ช่องวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เราออกมาทุ่งนานะครับมาติดตามนะครับรถคันที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับของตาเปียกนะครับ นายสุคนช่างเกลียนนะครับ ชาวบ้านบ้านประชาสามัคคีนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะครับวันนี้เราออกมาหว่านข้าวครับ นี่นะครับข้าวหว่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เลย อันนี้ใช้วิธีการไถกบเองนะครับ เราไม่ได้จ้างรถไถใหญ่มาปั่นนะครับ ครับ นี่ขับโดยตาเปียกครับแล้วก็สร้างเองขับเองครับ คันนี้ นี่ครับ โอ้คนไถบอกว่าขอใส่หมวกก่อนนะครับ เออมาแล้วนะครับ นะครับ ไถแบบสบายๆนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ไม่เดินก็ไม่เหนื่อยนะครับ สามารถไถได้ตลอดทั้งวันยิ่งวันนี้ไม่มีแดดนะครับยิ่งสบายเลยนะครับ อ่า แต่ข้อดีของตาเปียกคือแกทำ แบบสามารถใส่ร่มได้นะครับ นี่เลยครับ ข้อดีของการนั่งไถก็คือหนึ่งเลยครับเราไม่เหนื่อยแน่นอนครับ อ่าอาจจะเปลืองน้ำมันขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ ประหยัดกว่าเราจ้างเขาไถแน่นอนครับ นี่เลยครับเวลาเข้าโค้งก็ไม่ต้องลงครับเพราะว่าของตาเปียกนี่แกทำ อ่าแบบ สามารถหมุนได้นะครับ ทำข้อต่อไว้ตรงกลางด้วยนะครับ อ่าทำบูทเนาะนะครับทำบูทใส่ไว้ตรงกลางนะครับ นี่เลยครับ กำลังโค้งกลับมาอีกรอบนะครับ นี่ แม้แต่ผมน้ำหนักร้อยกว่ากิโลผมก็สามารถขับได้นะครับ นั่งไถชิวๆแบบนี้เลยครับ แหมแบบนี้เลยนะครับ ไปแบบสบายๆครับไม่ได้ฝืนเท่าไหร่นะครับ ครับความลึกก็ประมาณนี้ครับ นี่เลยครับ อันนี้หว่านข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับ นี่เราก็ประหยัดค่าไถไปได้เยอะเลยครับ รถคันนี้อยู่ที่บ้านประชาสามัคคีนะครับของตับเบียกนะครับหรือนายสุคนช่างเกรียนนะครับ อ่าอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ ส่วนใหญ่รีวิวไปนะครับก็ ไม่ได้ทำขายนะครับแต่ไม่รู้ว่าตาเปียกแกสนใจทำขายหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับคันนี้ครับ คันนี้ข้อดีคือไม่ได้ลงโดดลงมาครับเวลา เวลาเข้าโค้งเนี่ยนะครับ คนขับนั่งขับสบายเลยนะครับไม่ได้ลงจากรถเลย นี่นะครับ จากที่รีวิวให้ดูตอนที่แกสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ คันนี้ครับอ่าวันนี้เรามารีวิวการไถให้ดูเลยนะครับ นี่ เข้าโค้งเข้าโค้งมานิ่มๆเลยนะครับ อันนี้ใช้กับหัวฮิโน่นะครับ ฮิโนต้านะครับหัวฮิโนต้าเก้าแรงเองนะครับตอนนี้ เก้าแรงยังไหวนะครับยังสบายๆอยู่นะครับ เนี่ยหัวฮิโนต้าเองนะครับ เก้าแรงตอนนี้นะครับ อ่า ข้อดีของการไถกลบก็คือ ข้าวทนแล้งนะครับ ข้าวก็จะทนแล้งกว่านะครับ เลยครับ เลี้ยวง่ายครับคันนี้ เป็นคันที่สี่ของหมู่บ้านแล้วนะครับคันนี้ อ่าแต่ละคันมีแต่งานสร้างเองนะครับ แต่ละเจ้าก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่คันของผมนี่ต้องได้ลงจากรถนิดนึงนะครับเวลาเลี้ยวนะครับ อ่าของเจ้านี้ก็ ทำดีขึ้นครับสามารถเลี้ยวได้นะครับตัวนี้แบบ คนขับไม่ต้องลงเลยนะครับ ก็ปรับปรุงจาก ของคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เนี่ย ตอนนี้อากาศดีครับท่านผู้ชมครับมาไม่มีแดดเลยนะครับ ไถนาสบายเลยนะครับ ถ้าสามารถทำเองได้ก็เซฟค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยครับ ถ่ายไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เลย อ่าวนมาอีกรอบนะครับวันนี้วนมาอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่เลยครับ เออ ถามว่าไม่จำเป็นต้องใช้ล้อเหล็กได้ไหมนะครับแต่ก็ได้นะครับใช้ล้อยางก็ได้แต่ว่าเวลาขับไถนาเนี่ยครับล้อยางมันก็จะควบคุมยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะแบบ กระเด้งหน่อยนะครับอ่าถ้าเป็นล้อเหล็กมันก็จะจะนิ่งกว่านะครับอ่าควบคุมง่ายกว่า ครับ ครับ นี่เลยครับ อันนี้หว่านข้าวนะครับใช้แรงงานหว่านนี่นะครับอ่าไม่ได้ใช้เครื่องหว่านนะนะครับ อ่าก็ ดูระยะก็ประมาณนี้ครับ นี่เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถตาเปียกนะครับตาเปียกนะครับสุคนช่างเกวียนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะโค้งมาอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายบริเวณเข้าโค้งให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับ เดี๋ยวหามุมสักครู่นะครับ กำลังโค้งมาอีกรอบครับ กำลังกลับมาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีงานสร้างของเจ้าอื่นก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของ คันที่สี่ของหมู่บ้านเนาะนะครับอ่าคันนี้ คันที่สี่แล้วครับ อันไหนดีแล้วก็ทำตามกันไปนะครับก็ ดัดแปลงให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนะครับแต่ว่าของเจ้านี้ก็รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ อ่าทำได้ดีขึ้นกว่า นี่เลยครับ ดูจังหวะเข้าโค้งครับ เจ้านี้ก็จะไม่ได้ลงเลยนะครับ นี่ เนียนๆแบบนี้เลยครับ อ่าโค้งง่ายๆเลยครับมันมีข้อต่ออยู่ตรงกลางไหมครับ นี่เลยครับ เข้าโค้งง่ายๆเลย อ่า ครับอีกโค้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้หัวของฮิโนต้านะครับแค่เก้าแรงไม่น่าไม่แม่นใจนะครับน่าจะประมาณเก้าแรงหรือเก้าแรงครึ่งนี่แหละนะครับ ครับอ่า สบายสบายเลยครับ ประหยัดค่าไถไปได้หลายบาทเลยนะครับ ครับ ไถเสร็จก็เรียบๆเลยครับ นี่เลย นะครับ ตรงบริเวณต้นไม้ก็ประมาณนี้ครับก็จะมีการเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะถอยหางมาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้านี้ เผาถ่านขายด้วยนะครับ <laughs> แกเป็นคนขยันนะครับ นี่ครั้งหนึ่งนะครับ นะครับโค้งมาสวยๆเลยนะครับไม่ได้ลงเลย นะครับ ไวๆเลยครับ ถ้าไถเร็วขนาดนี้ถ้าเราเดินตามนี่มีเหนื่อยเลยนะครับ เลย อ่า นะครับถ้าลงลึกไปแล้วก็ยกช่วยนิดนึงนะครับ สบายๆเลยครับ เลย โค้งไม่ได้ลงนะครับคันนี้สุดยอดมากครับ อ่าตรงข้างหลังสามารถเสียบร่มได้นะครับวันไหนที่มีแดดวันนี้ไม่มีแดดนะครับแกก็ไม่ได้เสียบร่มนะครับ นะครับอ่า ช่องวิถีชาวบ้านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันตลอดมานะครับเดี๋ยวมีคันไหนที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นของตาเปียกนะครับสุคนช่างเกวียนนะครับบ้านประชาสามัคคีนะครับ ตำบลประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้ามีคันอื่นอีกเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ต้องจากไปแล้วนะครับ เจอกันอีกคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ